สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องยีนเด่นยีนด้อย ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกมาดูตัวอย่างกันค่ะ ยีนเด่นจะมาปรากฏในรุ่นลูก ส่วนยีนด้อยจะมาปรากฏในรุ่นหลาน ไปดูกันต่อค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดปู่ผมสีทอง ย่าผมสีดำ พ่อก็จะผมสีดำ ถ้าเกิดแม่ เอ้ย ถ้าเกิดยายผมสีดำ แล้วตาผมสีทอง แม่ก็จะผมสีดำค่ะ แต่ถ้าพ่อกับแม่ผมสีดำ ลูกก็จะผมสีทอง เพราะว่าผมสีทองนั้นเป็นยีนด้อย ซึ่งยีนด้อยจะมาปรากฏในรุ่นหลาน ส่วนผมสีดำเป็นยีนเด่น ยีนเด่นจะมาปรากฏในรุ่นลูก เพราะว่าคุณแม่ผมสีดำ ลูกก็คือคุณพ่อและคุณแม่ ผมสีดำ ย่ากับยายคือผมสีดำ พูดผิดตอนแรกที่เป็นแม่ค่ะ ต่อไปไปดูต่อ อย่างที่สองนะคะ เรามาดูกันว่าอะไรเป็นยีนเด่นกับยีนด้อยบ้าง ไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะ นะ มาดูกันนะคะ ยีนเด่นจะมีหนึ่งผมหยักโศก แต่ยีนด้อยผมเหยียดตรง ยีนเด่นผิวปกติ ยีนด้อยผิวเผือก ยีนเด่นตาปกติ ยีนด้อยตาบอดสี ยีนเด่นจมูกโด่ง ยีนด้อยจมูกแบน ยีนเด่นมีลักยิ้ม ยีนด้อยไม่มีลักยิ้ม ยีนยีนเด่นนะคะ มีผมสีดำ แต่ว่ายีนด้อยผมสีน้ำตาล สีแดง สีทอง ยีนเด่นตาสีดำกับน้ำตาล ยีนด้อยก็คือตาสีฟ้า แล้วก็เทา แล้วก็สีน้ำเงินและเขียวนะคะ ส่วนยีนเด่นก็จะผมหนา ยีนด้อยก็ผมบาง ยีนเด่นผิวหนังตกกะ ยีนด้อยปกติ ยีนเด่นสายตาปกติ ยีนด้อยสายตาสั้น ยีนเด่นริมฝีปากบาง ยีนด้อยริมฝีปากหนา ยีนเด่นมีขนที่นิ้วมือข้อที่สอง ยีนด้อย เอ้ย ยีนเด่นมีขนที่นิ้วมือข้อที่สอง ยีนด้อยไม่มีค่ะ ส่วนยีนเด่นมีแนวผมที่หน้าผาก ยีนด้อย เอิม ยีนด้อย มีแนวผมที่หน้าผากตรงนะคะ ส่วนหูอ่ะ ยีนเด่นหูมีติ่ง ยีนด้อยหูไม่มีติ่ง ยีนเด่นห่อลิ้นได้ ยีนด้อยห่อลิ้นไม่ได้ค่ะ และก็สุดท้าย ยีนเด่นขนตาสั้นและยีนด้อยขนตายาวเกินหนึ่งเซนติเมตรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พอก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้มากันเรื่องยีนเด่นยีนด้อยนะคะ สวัสดีค่ะ